นะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของพี่หมอโอ๊ตฮะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะเราจะมาติดตามกระแสข่าวกันสักเล็กน้อยนะฮะคงจะมีคนได้ยินข่าวอยู่นะฮะเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นละอองในอากาศนะฮะก็โหดูจากเช้าวันนี้นะครับวันนี้นี่คือของพี่หมอก็วันที่สิบสี่นะฮะวันที่สิบสี่ดูสภาพอากาศท้องฟ้าข้างนอกฮะดูจากข่าวก็ได้ไม่พอใช่ไหม อุ้ยแต่เดียวหูสภาพออกมาตอนเช้านะครับนึกว่าอุ้ยตายกรุงเทพหมอกลงไม่ใช่ฝุ่นทั้งนั้นเลยเออซึ่งมันมีอันตรายขนาดไหนนะครับก็อย่างที่ข่าวออกไปนะครับว่ามีฝุ่นละอองขนาด PM สองจุดห้า นะครับกระจายทั่วประเทศไทยเลยนะฮะมีพื้นที่อันตรายมากมายนะก็ดูจากรูปแล้วกันนะพื้นที่สีแดงคือที่อันตรายนะฮะขอบคุณภาพจากกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับผมก็อ่ะเรามาดูก่อนดีกว่าว่า ไอ PM สองจุดห้า มันคืออะไรนะครับอันตรายขนาดไหนและทำไมเขาเรียกว่า พี เอ็ม พี เอ็ม นะครับย่อมาจาก particulate matter นะครับหรือว่าเป็นการพูดถึงตัวขนาดอนุภาคของฝุ่น สองจุดห้า คืออะไร สองจุดห้า คือขนาดฝุ่นที่เล็กกว่า สองจุดห้า ไมโครเมตรคือไมครอนน่ะเล็กมากๆซึ่งปกติแล้วหน้ากากทั่วๆไปที่เราซื้อเป็นหน้ากากอนามัยเนี่ยหน้ากากอย่างเงี้ยนะของ สาม อง สาม เอ็ม ที่มีเนี่ยข้างในเป็นสีซีดข้างนอกเป็นสีเข้มๆใช่ไหมใส่ผิดใส่ถูกกันก็แล้วแต่นะไอเนี้ยมันสามารถกันฝุ่นละอองได้ที่แค่ระดับ พี เอ็ม สาม สาม ขึ้นไปด้วยนะหมายความว่าฝุ่นละอองที่มีขนาดใหญ่กว่าสามไมครอนขึ้นไปเจ้าเนี่ยกันได้หมดถ้าเกิดเป็น สองจุดเจ็ด ล่ะนี่กันไม่ได้ สองจุดเก้า อันนี้กันไม่ได้หมายความว่าใส่ไปมันก็เข้าอยู่ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าขนาดของตัวกรองนะครับของตัวกรองนึกถึงสภาพเป็นตะแกรงนะเขาทำรูมาแค่นี้ดังนั้นอันไหนที่มีขนาดเล็กกว่าอีรูที่เขากรองมันก็ต้องผ่านรูได้ใช่ไหมมันเลยมีหน้ากากอีกอันนึงนะครับโผล่ขึ้นมาที่เรียกว่าหน้ากาก N เก้าสิบห้า นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้มันสามารถกันฝุ่นที่ขนาดน้อยกว่า ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้แต่อีเนี่ยได้แค่สามโอเคไหมถ้าเกิดว่าสามารถกรองได้ละเอียดได้อีกประมาณเกือบสิบเท่าเออนั่นหมายความว่าฝุ่นขนาดเล็กมากๆมันก็จะไม่สามารถลอดพ้นหน้ากากนี้มาได้ครับโชว์หน้ากากหน่อยอ่านี่คือหน้ากาก N เก้าสิบห้า นะครับซึ่งตอนนี้เขาบอกว่ามันค่อนข้างขาดตลาดแล้วหาได้ยากมากๆนะแต่ถ้าเกิดใครหาไม่ได้ก็อีหน้ากากตรงนี้ก็ยังพอช่วยได้นะครับยังพอกันได้อยู่บ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนใครที่เอาผ้าเช็ดหน้าชุบน้ำเอามาแปะปากตัวเองเอาเสื้อเอาอะไรมาปิดจมูกเขาบอกเลยว่ากันได้ไม่ได้เลยนะกันได้อยู่แค่ประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่เหลือก็คือสูดซูดเข้าไปเต็มๆประเด็นคืออันตรายครับบางคนสงสัยอืมก็แค่ฝุ่นอันตรายตรงไหนวะฝุ่นพวกนี้มันเล็กมากเล็กขนาดที่จมูกก็กรองไม่ได้อีหน้ากากนี้ก็กรองไม่ได้แล้วถ้าเกิดมันเข้าไปในปอดได้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอันดับแรกเลยคือพวกตระกูลโรคปอดทั้งหลายไม่ว่าตรงนี้ฝุ่นมันจะไปเคลือบอยู่ตามถุงลมปอดทำให้ปอดขยายตัวไม่ได้ขยายตัวไม่ดีตามมาด้วยปอดอักเสบติดเชื้ออะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้แต่ที่อันตรายกว่านั้นก็คือมันสามารถแทรกซึมเข้ากระแสเลือดได้แล้วทำให้ก่อเกิดมะเร็งได้ด้วยถ้าเกิดเข้าเส้นเลือดไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะฝุ่นตรงนี้นะครับเมื่อมันเข้าไปสู่ตัวในกระแสเลือดได้นะครับมันก็จะทำให้เกิดการตกตะกอนตะกอนอะไรพวกนี้แหละแล้วมันก็จะไปอุดตามหลอดเลือดเออซึ่งทำให้หลอดเลือดมันตีบได้แน่นอนครับว่าส่วนที่สำคัญของคุณเพศชายเน้นว่าเพศชายนะเพศหญิงอาจจะมีบ้างมันคือส่วนอีนี่ฮะ คือการที่มันจะแข็งตัวได้แล้วมันจะเชิดหน้าชูตาเราทุกวันนี้ได้นะครับก็คือมันต้องมีหลอดเลือดที่ขยายตัวแล้วเลือดก็ไปเลี้ยงเลือดไปเลี้ยงได้มันก็เลยสู้ประเด็นก็คือถ้าเกิดอีฝุ่นในพวกนี้มันเข้าสู่กระแสเลือดแล้วมันทำให้หลอดเลือดตรงนั้นมันตีบตันขึ้นมาล่ะไอ้จ้อนไม่แข็งเลยนะ <laughs> ไม่แข็งเลยนะเว้ยมันก็จะอยู่สภาพนั้นแหละครับก็ทำให้แข็งตัวยากกว่าปกติอีกซึ่งถามว่ามีโรคอะไรบ้างที่ใกล้เคียงกับสภาวะนี้นะครับเช่นโรคเบาหวานโรคไขมันโลหิตสูงโรคอะไรพวกนี้ที่ทำก็อะไรก็ตามที่ทำให้หลอดเลือดผิดปกติมีผลต่อการแข็งตัวของอืมนั่นแหละแท่งอัศจรรย์นะฮะดังนั้นคุณผู้ชายระวังตัวไว้ให้ดีแน่นอนว่าถ้าเกิดพูดถึงเส้นเลือดแล้วมันก็ไม่ใช่เฉพาะเส้นเลือดในส่วนนั้นครับถ้าเป็นหลอดเลือดหัวใจขึ้นมาล่ะเส้นเลือดสมองล่ะเป็นโรคหัวใจเป็นโรคเลือดเส้นเลือดสมองตีบได้นะฮะและนี่คืออันตรายของตัวฝุ่นที่เกิดขึ้นดังนั้นถ้าเกิดแนะนำก็ขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันหาหน้ากากมาใส่เถอะแต่ว่าหน้ากากผ้านี่หน้ากากแฟชั่นที่แบบเป็นหน้ากากผ้าเฉยๆแล้วเป็นลายสวยๆงามๆพวกนั้นอ่ะไม่กันนะเว้ยต้องเอาที่มันสามารถกรองเน้นว่ามีประสิทธิภาพในการกรองฝุ่นได้ดีที่สุดคือ N เก้าสิบห้า ตามรูปอีกทีครับหน้ากากนี้จำไว้นะฮะมีหาซื้อได้ตามโฮมโปรหรือว่าสั่งลาซาด้าสั่งอะไรมาก็ได้นะหน้ากากเนี้ยใส่ไปเถอะถึงแม้จะหายใจยากหน่อยก็ตามแต่ถ้าเกิดมันไม่มีจริงๆอย่างน้อยขอให้เป็นหน้ากากอนามัยพวกเนี้ยก็ยังพอถูไถอาจจะพอกันได้บ้างแต่ถ้าเกิดขนาดมันเล็กกว่านั้นมากๆมันก็เข้าปอดไปที่เรากลัวจริงๆคือเรากลัวขนาดเล็กแหละไอ้ใหญ่เข้าแล้วเข้าปอดแล้วมันไม่กลัวเท่าไหร่นะฮะโอเคก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ตระหนักถึงภัยอันตรายของฝุ่น PM สองจุดห้า นะซึ่งก็ได้รู้กันแล้วว่ามันย่อมาจากอะไรที่มามันมาจากไหนนะครับแล้วอันตรายต่อร่างกายเรายังไงก็ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะแล้วก็อย่าลืมอัปเดตความรู้ต่างๆนานามากมายได้ที่channel ของพี่หมอโอ๊ตเองนะมีอะไรก็จะทำคลิปออกมาคลิปออกทุกวันพุธกับวันเสาร์เหมือนเดิมนะจ้าวันธรรมดาห้าโมงเย็นเสาร์อาทิตย์หรือหนูนักขัตฤกษ์ตอนเที่ยงไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายอย่าลืมหาหน้ากากมาใส่นะ